แม้สภาพคลื่นลมจะค่อนข้างแรง แต่การออกเรือเพื่อดูไซกุ้ง ที่วางไว้ริมชายฝั่งทะเลหน้าบ้านคลองขุด ตำบลหานโพ อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุงเพียงระยะเวลาไม่นาน ก็ได้กุ้งก้ามกรามขนาดใหญ่มาแล้วหลายกิโลกรัม บ่งชี้ว่าทรัพยากรสัตว์น้ำ โดยเฉพาะกุ้งก้ามกราม มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก ซึ่งเป็นผลพวงจากการที่ชาวประมงและชาวบ้านในชุมชน ร่วมกันทำเขตอนุรักษ์ริมชายฝั่งทะเล และทำธนาคารกุ้งก้ามกรามอย่างจริงจัง
หากินกลองขึ้นมีรายได้เพิ่มมากขึ้นครับจากเมื่อก่อนได้เก็บปลา ซึ่งตอนนี้ ได้กุ้งเพิ่มมาว่าปลาที่อีกโดยทำซึ่งอีกอย่างกุ้ง มีราคาด้วยครับ ได้กุ้งมาทิพตัวก็คือเป็นเงินถึงหลักที่อร่อย แต่ถ้าปลาทิพตัวนี้ไม่ถึงหรอกอร่อยครับปลาตัว20 บาท
แม่พันธุ์กุ้งก้ามกราม ซึ่งมีไข่เต็มตัวที่ชาวประมงจับได้ จะถูกนำมาอนุบาลในโรงเรือนเพื่อให้สลัดไข่ แล้วอนุบาลให้แข็งแรง ก่อนปล่อยคืนกลับสู่ธรรมชาติ เป็นหัวใจสำคัญของการทำธนาคารกุ้ง โดยการหนุนเสริมงบประมาณรวมถึงองค์ความรู้ในการเพาะพันธุ์สัตว์น้ำ โดยเฉพาะเรื่องค่าความเค็มของน้ำ อุณหภูมิ และอาหารลูกกุ้ง ซึ่งเจ้าหน้าที่ประมงได้มาถ่ายทอดให้ มีผลโดยตรงทำให้อัตรารอดของลูกกุ้งที่ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติสูงขึ้น
ก็เลย ใช้งบประมาณนี้ครับ100,000 บาทในการพัฒนาเป็นโรงเพาะเล็กๆขึ้นมานะครับแล้วก็ควบคุมอุณหภูมิควบคุมน้ำให้ได้ความเหมาะสม กับการเจริญเติบโตของกุ้ง แล้วก็มีการเสริมอาหารนะครับจนลูกกุ้งสามารถ มีการเจริญเติบโต ในเขาเรียกว่ากุ้งคว่ำนะครับก็ประมาณ 25-30 วัน แล้วนำไปปรับความ เหมาะสมของน้ำเพื่อนำไปปล่อยในทะเลสาบสงขลาซึ่งมีอัตรารอดที่สูงขึ้น
เขตอนุรักษ์ชายฝั่งทะเลบ้านคลองขุดตำบลหานโพ ซึ่งชาวบ้านร่วมกันจัดตั้งไว้มากว่า 20 ปี มีพื้นที่กว่า 350 ไร่ กลายเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อนนานาชนิด แล้วมาหนุนเสริมด้วยโครงการธนาคารกุ้งก้ามกราม ทำให้ชุมชนบ้านคลองขุด มีความมั่นคงทั้งเรื่องอาหารและรายได้ของผู้คนในชุมชน ช่วยปลูกจิตสำนึกให้ประชาชน หันมาให้ความสำคัญในการอนุรักษ์ควบคู่ไปกับการประกอบอาชีพ
และก็คัดเลือกคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อดูแลเกี่ยวกับ เขตอนุรักษ์ มีกฎกติกาของชุมชนนะครับเรื่องการลักลอบ จับสัตว์น้ำในเขตอนุรักษ์นะครับ ก็เลย มันเพิ่มขึ้น อย่างเห็นได้ชัดจริงๆก็เลย หันไปทำเรื่องกุ้งอีกทางหนึ่งนะครับเพราะกุ้งก้ามกรามที่ ทะเลสาบสงขลาตอนกลางตอนบนตรงนี้นะครับมีราคาสูงมากนะครับ
ทั้งนี้ธนาคารกุ้งกล้ามกรามบ้านคลองขุดมีชาวประมงพื้นบ้านเป็นสมาชิกเกือบ 40 คน ซึ่งกุ้งก้ามกรามที่จับได้สามารถจำหน่ายได้ราคากิโลกรัมละ 300 ถึง 700 บาท แล้วแต่ขนาดเล็กใหญ่ ซึ่งชาวบ้านที่มีอาชีพประมงอย่างเดียวมีรายได้จากการจับกุ้งก้ามกรามจำหน่ายในแต่ละวันเฉลี่ยแล้วมากกว่า 1,000 บาท ส่วนผู้ที่ไม่ประกอบอาชีพประมงก็สามารถจับมาบริโภคในครัวเรือนได้อย่างทั่วถึง บ่งชี้ความสำเร็จของการรวมกลุ่มทำธนาคารกุ้งในเชิงความมั่นคงของรายได้และความสุขของผู้คนในชุมชนได้เป็นอย่างดี
แต่พอเราได้เป็นจดเป็นกลุ่มขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บได้รับงบสนับสนุนเขาก็สามารถพากุ้งที่เขาสลัดได้เป็นกุ้งเล็กนะคะไปปล่อยได้ที่ไกลๆแล้วก็เรียนรู้ขยายจนกระทั่งเป็นกุ้งคว่ำได้ซึ่งงบประมาณตรงนี้จากหน่วยงานเข้ามาช่วยจนเขาสามารถ เลี้ยงเป็นกุ้งอายุเกิน 25 วันซึ่งมันเป็นกุ้งที่คลานแล้วซึ่งสามารถปล่อยในน้ำจืดได้เห็นว่า 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากเป็นกลุ่มมาแล้วนะคะเขาสามารถปล่อยได้ปีหนึ่งเป็นล้านล้านตัวนะคะปล่อย
ธนาคารกุ้งบ้านคลองขุดอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงสามารถเพาะพันธุ์ลูกกุ้งก้ามกรามแล้วปล่อยคืนกลับสู่ท้องทะเลแล้วเกือบ 10 ล้านตัวกลายเป็นห่วงโซ่สำคัญสร้างความยั่งยืนให้กับทรัพยากรสัตว์น้ำ ขณะเดียวกันชุมชนชายฝั่งทะเลหลายแห่งได้ทำเขตอนุรักษ์ในหลายจุดรอบพัทลุงลากูนซึ่งข้อมูลจากประมงจังหวัดพัทลุงพบว่าในปี 2565 ที่ผ่านมาชาวประมงรอบพัทลุงลากูนสามารถจับกุ้งก้ามกรามจำหน่ายสร้างรายได้มากกว่า 400 ล้านบาท สนธยาแก้วขำ ThaiPBS รายงาน